การผจญภัยของมะเขือเทศ การครั้งหนึ่ง ดอกไม้ที่มีสีสันและผักอร่อยมีการเจริญเติบโตในสวนที่สวยงามหนึ่งในผักที่ชื่นชอบของสวนเป็นมะเขือเทศมะเขือเทศนี้รักที่จะทำให้เพื่อนกับผักอื่นๆเขาจะพูดคุยกับพวกเขาทุกวันพวกเขาจะเล่นเกมด้วยกันทุกคนในสวนรักบุคลิกภาพร่าเริงและมีชีวิตชีวาของเขา วันหนึ่งแตงกวาเพื่อนที่ดีที่สุดของมะเขือเทศที่มีชื่อโทมิเข้าหาเขาอย่างตื่นเต้นโทมิฉันมีข่าวดีเขาตะโกน โทมิถามอยากรู้อยากเห็นเกิดอะไรขึ้นแตงกวาทำไมคุณตื่นเต้นจัง แตงกวายิ้มและกล่าวว่าวันนี้ผมออกไปข้างนอกสวนและค้นพบผลไม้ที่ใหญ่ที่สุดในวันอาทิตย์ที่คุณสามารถหาทุกชนิดของผักและผลไม้ที่นั่นบางทีเราสามารถไปที่นั่นเกินไปและไปในการเดินทางผจญภัย ตาของโทมิประกายและเขาตอบทันทีใช่ใช่เราควรไปกันได้แล้ว การผจญภัยแบบไหนที่อาจจะรอเราอยู่ที่นั่น เพื่อนทั้งสองตัดสินใจร่วมกันและเริ่มเตรียมความพร้อมสำหรับการผจญภัยพวกเขากล่าวคำอำลากับผักอื่นๆของสวนก่อนที่จะปิดแครอทพริกมะเขือและผักอื่นๆปรารถนาให้พวกเขาโชคดีและพวกเขาเริ่มต้นในการเดินทางผู้จันทร์ ขวดเหล้าวันอาทิตย์เมื่อพวกเขามาถึงที่ตลาดผลไม้โทมิและแตงกวาพบว่าตัวเองอยู่ในหมู่ฝูงครั้งแรกที่พวกเขาค้นพบแผงลอยที่มีสีสันของผักและผลไม้แอปเปิลลูกแพรองุ่นและผลไม้อื่นๆที่ดึงดูดความสนใจของเด็กที่มีกลิ่นที่สวยงามของพวกเขาอย่างไรก็ตามโทมิกับแตงกวารู้สึกแตกต่างกันเล็กน้อยพวกเขาสังเกตเห็นว่ามีบางชนิดของการแยกระหว่างพวกเขากับผลไม้ เพียงแค่นั้นสตรอเบอรี่ขนาดใหญ่เข้าหาพวกเขาและถามพวกเขาว่าสวัสดีคุณมาทำอะไรที่นี่ในฐานะผัก โทมิตอบอย่างตื่นเต้นว่าเรายังเป็นมะเขือเทศและแตงกวาจากสวน เรามาที่นี่เพื่อสำรวจผลไม้วันอาทิตย์ทำไมคุณถึงแยกออกด้วยผลไม้สตรอเบอรี่ยิ้มและอธิบายว่าจริงๆแล้วผักและผลไม้จะแตกต่างจากคนอื่นๆผลไม้มักจะหวานและเมล็ดหมีในขณะที่ผักมักจะมีรสจืดมากขึ้นและมุ่งเน้นไปที่ส่วนอื่นๆที่กินได้ เมื่อผลไม้เติบโตบนต้นไม้หรือพืชที่พวกเขาตกอยู่ด้วยความช่วยเหลือของสัตว์หรือลมที่จะกอผักในทางกลับกันมักจะเติบโตภายใต้พื้นดินหรือในส่วนอื่นๆของพืชและรูปแบบชิ้นส่วนที่ใช้ในกอ โทมิและแตงกวาฟังอย่างรอบคอบกับสิ่งที่สตรอเบอรี่บอกพวกเขาทั้งสองมองที่แต่ละอื่นๆและหัวเราะ แม้ว่าพวกเขาจะแตกต่างกันแต่พวกเขาตระหนักว่าผักและผลไม้สามารถอยู่ร่วมกันและเป๊ะ ธันวาคม หลังจากเดินไปรอบๆผลไม้อาทิตย์เล็กๆน้อยๆโทมิและแตงกวาตระหนักถึงวิธีการที่สนุกและให้คอพวกเขาได้พบกับแอปเปิลลูกแพรและผลไม้อื่นๆพวกเขาเล่นเกมด้วยกันร้องเพลงและแม้กระทั่งพยายามที่จะทำให้สลัดผลไม้ ในที่สุดโทมิและแตงกวาก็ตระหนักว่าพวกเขาต้องออกจากผลไม้ในวันอาทิตย์มันเป็นเวลาที่จะกลับไปที่สวนทั้งสองกล่าวคำอำลากับเพื่อนผักและผลไม้ของพวกเขาก่อนที่จะออกจาก เมื่อพวกเขากลับไปที่สวนผักอื่นๆทักทายพวกเขาด้วยความยินดีอย่างยิ่งโทมิและแตงกวาบอกเกี่ยวกับการผจญภัยของพวกเขาและเวลาที่พวกเขาใช้เวลากับเพื่อนทุกคนในสวนสนุกกับการฟังเรื่องนี้และมันแสดงให้เห็นว่ามันเป็นจริงที่ดีมากที่จะแตกต่างกัน ด้วยวิธีนี้โทมิและแตงกวาได้เรียนรู้ว่าความแตกต่างคือความร่ำรวยที่ผักและผลไม้สามารถสร้างโลกที่ยอดเยี่ยมแยกกัน บัดนี้ผักและผลไม้ทั้งหมดในสวนอยู่ด้วยกันในทางที่ดีกว่าและเลี้ยงดูกันอย่างเหมาะสม และดังนั้นเรื่องราวของเรา การผดภัยมะเขือจบลงด้วยการเป็นนิทานที่สวยงามเตือนเกี่ยวกับมิตรภาพความแตกต่างและการยอมรับ